เขาใช้ท้องของหมูอะมาทำซึ่งมันอร่อยมาก
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เปิ้ลกับแฟนจะพากันไปที่ Bachkovo Monastery นะคะ ก็คือเป็นโบสถ์ของชาวคริสต์ค่ะ เราจะไปขอพรกันที่นั่นนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่อีกหนึ่งที่นะคะ ที่จะพาไป ก็คือ Asense Fortress นะคะ จะสวยงามแค่ไหนเราติดตามกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราได้มาถึง Bachkovo Monastery แล้วนะคะ หรือโบสถ์ของชาวคริสต์นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินเข้าโบสถ์ค่ะ ซึ่งสองข้างทางก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะนำงานฝีมือของตัวเองมาวางขายค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนไปโบสถ์เราก็ได้ไปแวะร้านอาหารร้านหนึ่ง เจอแมวน่ารักตัวหนึ่งนะคะ น่ารักมากๆ แต่ว่าก็ดุมากเช่นกันค่ะ
พอน้ำซุปอันเนี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆซุปที่เขาใช้ท้องของหมูอะมาทำซึ่งมันอร่อยมาก
Very nice, but not now because we tear it. Here we can walk, walk, walk inside the mountain.
Yeah.
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในโบสถ์กันแล้วนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่ากำแพงของโบสถ์ที่นี่นะคะ จะสร้างด้วยดินนะคะ ดินก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยจะนำดินมาปั้นเป็นก้อนใช่ไหมคะ แล้วก็นำมาสร้างเป็นกำแพงค่ะ ในการใช้ชีวิตของคนบัลแกเรียที่นี่นะคะ น้ำที่ไหลมาจากบนภูเขานะคะ จะถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดค่ะ สามารถนำมาใช้ดื่มใช้กินได้ในชีวิตประจำวันตามปกติเลยค่ะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีสถานที่รับรองให้กับผู้คนค่ะ ที่ต้องการมาพักค้างคืนเพื่อสวดมนต์ขอพรกับพระเจ้าค่ะ ซึ่งเปิ้ลก็ได้เข้าไปขอพรในโบสถ์มานะคะ ข้างในโบสถ์สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ที่นี่ไม่สามารถให้เราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอได้ค่ะ ในการขอพรในโบสถ์นะคะ เราจะใช้เทียนในการขอพรค่ะ พอเราขอพรเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะนำเทียนออกมาปักตรงเชิงเทียนด้านนอกค่ะ รอบๆโบสถ์นะคะ ก็เป็นภาพวาดศิลปะที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพวาดข้างในโบสถ์นะคะ ซึ่งเปิ้ลหาข้อมูลมาจาก Google ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นภาพวาดที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องราวของพระเยซูนะคะ ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말
นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ 2 ของวันนี้นะคะ ที่เปิ้ลจะพาทุกคนไปเที่ยวนั่นก็คือ Asense Fortress นะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นสถานที่เกี่ยวกับสงครามการต่อสู้ค่ะ หรือเรียกอีกชื่อนะคะ ก็คือป้อมปราการอาเซนนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ Asense Fortress แล้วนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเดินลงไปซื้อตั๋วที่ช็อปข้างล่างก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ วิวก็สวยมากเลยค่ะ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินเข้ามาในสถานที่ได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนสถานที่ที่เขาทำเป็นทางเดินขึ้นไปบนภูเขานะคะ เพื่อไปชมวิวแล้วก็บรรยากาศต่างๆของป้อมปราการที่นี่ค่ะ เดินขึ้นมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ เป็นเครื่องมือยิงปืนของคนสมัยก่อนค่ะ
Wow! My God!
Beautiful, huh? Come, I make one picture for you. Come, baby, come here. But be careful.
ป้อมปราการอาเซนนะคะ เป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งป้อมปราการเนี่ยได้รับความสำคัญอย่างมากนะคะในยุคกลางนะคะ กล่าวถึงครั้งแรกเนี่ยในกฎของอารามค่ะ ในศตวรรษที่ 11 นะคะ ป้อมปราการเนี่ยได้ถูกยึดครองโดยกองทัพของสงครามครูเสดครั้งที่ 3 ค่ะ และได้การปรับปรุงใหม่อย่างมากในศตวรรษที่ 13 ค่ะ ระหว่างการปกครองของซาร์แห่งบัลแกเรียค่ะ เพื่อใช้เป็นป้อมปราการชายแดนต่อต้านการจู่โจมค่ะ ลักษณะเด่นของป้อมปราการอาเซนนะคะ ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดนะคะ ก็คือโบสถ์ของพระมารดาแห่งพระเจ้าค่ะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 ถึง 13 นะคะ ซึ่งเป็นอาคารทรงพาเหรดเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ หลังคาทรงโดมกว้าง และมีหอคอยทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ค่ะ
You see?
และตอนนี้นะคะเรากำลังเดินขึ้นไปบนยอดเขาค่ะ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเห็นวิวรอบๆเมืองได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทำให้วันนี้ก็เป็นวันที่สวยงามอีกหนึ่งวันนะคะ ในการมาเที่ยวที่นี่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาติดตามรับชม เอาไว้โอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนอีกรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
Beautiful baby. Huh?
Yes.